นะครับสวยงามนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบที่ตามแบบเลยเนาะที่เราวาดก็คือมีสามห้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องแล้วก็มีประตูบานสไลด์นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็แต่มันไม่ได้เข้าฝั่งนี้ก็ได้ เข้าฝั่งโน้นก็ได้นะประตูแรกนะครับ ประตูแรกตัวนี้ก็จะเป็นประตูห้องนอนเราจะออกมาตรงระเบียงนะครับ นี่เป็นประตูห้องนอนอ่าเป็นแผงชุดเลยเป็นไม้ประดู่เลยนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งเลย อ่า ทีนี้พอเลื่อนเข้ามาห้องนี้ปุ๊บมันจะทะลุไปได้อีกสองห้อง มาดูนี่อ่า มาดูแบบเลยนะครับ ทีนี้ก็ติดไฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นะครับเดี๋ยวแค่เขาเก็บรายละเอียดนิดหน่อย ก็จะทะลุมาสองห้องนะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวมันจะเหนียวทีนี้เราจะขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ทาพื้นลงไปแล้วจะมันจะเงากว่านี้อีกนะครับเงากว่ากว่าที่เราขึ้นมาตอนนี้ ก็จะโดนเงารอบสุดท้ายนี้นะครับ ทีนี้เราก็ดูว่าไฟติดไหมมีปลั๊กอะไรอ่าเนี่ย นะครับไฟติดเรียบร้อยนะครับแม่เนาะนะครับ ภายในห้องแล้วก็อีกห้องนึงนะครับมาดู เบรกเกอร์แอร์ผมจะติดมาให้เรียบร้อยแล้วครับแม่ถ้าเกิดเครื่องจะไป อ่าอันนี้อันนี้ไฟอ่าอันนี้ไฟนะครับติด อ่าถ้าแอร์ติดก็จะมีเบรกเกอร์สายแอร์จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
อืม
จะอยู่ตรงนี้
จ้า
เดี๋ยวก็จะ ช่างแอร์ก็จะเดินสายเข้าไปเองแต่ผมเดินมาให้เรียบร้อยแล้ว
จ้า
นะครับก็คือพร้อมติดไปเลยเรียบร้อยแบบนี้
สีนี่ก็จะทาอีกรอบ
นะครับอะไรนะครับ
สี
ไม่ไม่ครับสีนี่คือเสร็จแล้ว อันนี้คือเขาเก็บงานเขาเรียกว่าเก็บงาน
ว่าอยู่แต่
ใช่ไอ้ที่เปื้อนนี้คือเขาเก็บงานครับอันนี้สีก็คือมาตรฐานก็คือเท่านี้เลยเป็นสีครีมก็ออกสีครีม นะครับ โอเค ก็เท่านี้แหละนะครับมัน ก็เดี๋ยวก็เหลือก็จะแค่เก็บรายละเอียดนะครับส่วนจะให้ไม่มีรอยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันมันอ่านี่มาดูห้องน้ำ นะครับมันทำไม่ได้หรอก ขนาดช่างนั่งช่างราคากี่ล้านนะล้านสองล้าน นี่คือห้องน้ำที่ทำให้ตามปกติเดินได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้เป็นแผ่นใหญ่ นะฮะ ก็ที่เหลือก็คือที่บอกก็คือสุขภัณฑ์และกระเบื้องผมไม่ได้ติดนะครับตรงนี้ก็ติดปูนกาวติดกระเบื้องไปเลย นะครับสุขภัณฑ์ก็เดินท่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับก็ให้เขามาติดได้เลย นะครับพัดลมดูดอากาศก็ติดให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้ก็ติดหลอดไฟไว้ให้แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟไว้ไว้เดินเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับไว้เดินเครื่องทำน้ำอุ่น อ่าโอเค อ่าถ้างั้นเขาก็จะได้ทาพื้นออกมาเดี๋ยวเราดูข้างนอกอีกทีหนึ่งตอนบ่ายทีนี้แต่ภายในนี่เดี๋ยวก็จะทาออกมาแล้วก็สามวันประมาณแห้งสามวันเดี๋ยวค่อยขึ้น
จ้า
นะครับถ้าขึ้นตอนนี้มันจะจะเหนียวเห็นไหมฮะแล้วขึ้นมามันจะเหนียว อ่ะเดี๋ยวมันจะเละเทะทีนี้ โอเค
สีก็จะเก็บอีก
อ่าครับเดี๋ยวเขาเก็บให้ มาครับสีชื่ออะไรครับ
แม่ ศิริรัตน์สีท้วนค่ะ
คุณแม่ศิริรัตน์ถีท้วน คุณ
มิก
คุณมิตรหรือคุณศิริพรนะครับถีท้วนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับคุณแม่
บ้านจำปาดง
บ้านจำปาดง
หมู่ห้าตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาส
หมู่ห้า ครับ
จังหวัดสกลนครค่ะ
จังหวัดสกลนคร เบอร์โทรศัพท์ฝากเบอร์โทรด้วยครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามหกแปด
สามหกแปด
หนึ่งแปดสองเก้าค่ะ
หนึ่งแปดสองเก้า
เอาเบอร์นี้
เบอร์อ่าเบอร์ของคุณศิริพรครับ
ศูนย์แปดสองหนึ่งหนึ่งแปด
ศูนย์แปดสองหนึ่งหนึ่งแปด
แปดแปดศูนย์สาม
แปดแปดศูนย์สาม เราใกล้สี่แยก
กุลคำกุดเรือค่ะกุดเรือคำ
กุดนาคำ กุดเรือคำ กุดเรือคำนะครับ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยู่เขตสกลนครบึงกาฬก็เล็งมาที่สี่แยกกุดเรือคำเลยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะครับ ที่ว่า
หมู่บ้าน
จุดจุด
จำปาดง
บ้านจำปาดง หมู่บ้านจำปาดงนะครับ ถ้ามีคนจะมาชมก็ยินดีต้อนรับนะครับแม่เนาะ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
<laughs> บ้านสวย
บ้านสวย
นะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ทีมช่างมาติดตั้งแล้ว
ก็ ก็ดีมากค่ะ
ยัง ดีมากนะครับ
ค่ะดีมาก
สวยไหมครับ
สวยค่ะ
สวยนะครับอ่าเป็นไงบ้างครับ ทีมช่างทำงานดีไหมครับผม
ทำงานดีมากเลยค่ะรวดเร็วทันใจค่ะ <laughs> เข้มแข็งเลยทีมช่างไม่มีวันหยุด
เข้มแข็ง ตั้งแต่วันแรกที่ฝนตกเลยนะครับ
ค่ะ
เออไม่ได้หยุดเลยนะครับ
ลุยมากค่ะลุยมาก
เรากำหนดกันว่าเจ็ดวันเนาะคุณแม่เนาะวันนี้ก็วันที่เจ็ดพอดีเนาะ
ค่ะ
นะครับ ก็คือเจ็ดวันตามกำหนดนะครับ ก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือพร้อมส่งมอบบ้านนะครับ
ค่ะ
ให้คุณแม่แล้วก็คุณน้องแล้วก็คุณพี่
ค่ะ คุณมนทา
คุณมนทานะครับ ที่อยู่ทาง
มนทาที่อยู่อังกฤษ
อังกฤษนะครับ ก็ ฝากช่องมันด้วยมันมาฝากช่องอยู่นะครับ
ค่ะ
<laughs> ว่าติดตามทาง YouTube นะครับ ก็ถ้ามีอะไรก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนแล้วก็ขอบคุณทีมช่างนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทีมช่างครับอ่า ขอบคุณคุณแม่นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ขอให้อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข
ค่ะ
นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาชมโดยรอบนะครับ ถอยห่างนิดนึง นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็เสร็จกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังนี้ก็ เสร็จก่อนค่ำนะครับ หลังนี้ก็เป็น หลังที่เสร็จก่อนค่ำอีกหลังหนึ่งนะครับ หลังนี้นะครับจะเป็นหลัง สามห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำแล้วก็พร้อมต่อระเบียงด้านด้านข้างนะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ ครัวไม้นะครับ ที่เราเห็นอยู่ขนาดความกว้างนะครับ ทั้งหมด จากด้านขวามือผมสุดด้านซ้ายมือนะครับสิบสองเมตรนะครับหลังนี้คือสิบสองเมตรเลยนะครับด้านลึกเข้าไปด้านหลังก็ เจ็ดเมตรนะครับส่วนห้องน้ำก็คือต่อด้านหลังอีกนะครับอีก สามคูณสองเมตรนะครับนั่นคือห้องน้ำนะครับแต่ก็ไม่ได้รวมสุขภัณฑ์และกระเบื้องนะครับทำเป็นตัวห้องให้นะครับส่วนที่เพิ่มเติมอีกก็คือจะเป็นมันบันไดลง ด้านล่างนะครับที่จะเป็นลงด้านหลังนะครับอันนั้นก็ลูกค้าสั่งทำบันไดเพิ่มเติมอีกนะครับ ตอนนี้ก็ทาสีบนบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าใหญ่เลยนะครับพอทำเสร็จแล้วนะครับหลังนี้กว้างสิบสองเมตรเลยนะครับ เสาทั้งหมดนะครับสิบเจ็ดต้นนะครับเสาทั้งหมดสิบเจ็ดต้น ไม่ได้รวมเสาด้านหน้าที่มุงตรงด้านหน้าอีกนะครับด้านหน้านี้ก็คือมุงเต็มตัวหน้าบ้านนี่คือสี่ต้นนะครับที่เป็นเสาไม้เรียงอยู่นี้นะครับ ก็รวมอยู่ในตัวบ้านเลยนะครับในแบบแบบหลังนี้ นะครับ หลังนี้ก็อยู่สี่แยกกุดเรือคำนะครับ อำเภอวานรนิวาสนะครับจังหวัดสกลนคร ลูกค้าท่านใดที่อยู่เขตสกลนครบึงกาฬนะครับอยากจะมาชมบ้านจริงนะครับก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับหรือสอบถามเข้ามาได้ โดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์ผมเลยนะครับศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หรือจะโทร เบอร์ของคุณลูกค้าก็ได้นะครับของคุณแม่ก็ที่บอกไว้ นะครับ ในคลิปวิดีโอตั้งแต่ที่แรกนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาเดิน อ้อมไปชมด้านหลังนะครับ ตรงนี้แบบล่าสุดก็จะมี ระเบียงด้านหลังนะครับที่มีม้านั่งนะครับสองตัวแล้วก็มีเคาน์เตอร์อยู่ด้านบนบ้าน นะครับทำเป็นห้องห้องครัวได้นะครับ ด้านขวามือผมนะครับจะเป็นฝั่งสองห้องนอนนะครับที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับสองห้องนอนห้องนอนกว้างสามคูณ สามจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับ แล้วก็ห้องนอนกว้างสามคูณสี่เมตรนะครับแล้วก็ สามคูณสี่เมตรนะครับ กำลังชมความงามกันเลยนะครับ เนี่ยเราเดินมาออมมาด้านหลังนะครับ ก็ตัวนี้คือบันไดที่ คุณลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ ก็จะลงด้านหลังนะครับ สงสัยอาจจะมีโครงการนะครับ ทำครัวด้านหลังอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ที่ต่อเติมเพิ่มออกจากตัวบ้านนะครับ ก็คือ กว้างสามเมตรนะครับ ยาวไปสองเมตรนะครับ ในส่วน อ่า นี่คือนี่นี่คือ ขนาดความกว้างทั้งหมดเลยนะครับสิบ สิบ สิบสองเมตรนะครับสิบสองเมตร เสาทั้งหมดก็ตามที่บอกนะครับ สิบเจ็ดต้น ถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ ด้านล่างนี้เราก็เสาหลังนี้จะไม่สูงนะครับ ก็สูงประมาณสองเมตรนะครับ จากพื้นดิน นะครับ เอาไว้ เทพื้นนะครับ ติดกระเบื้องนอนเล่นด้านล่างได้เลยนะครับ อ่าด้านนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ บอกว่าห้องนอนกว้างสามคูณสามเมตรนะครับ กับสามคูณสี่เมตรนะครับ ที่บอก ส่วนด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป ที่ถ่ายไว้ด้านบนนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ไม่สามารถขึ้นบนบ้านได้นะครับ เพราะว่าเพิ่งทาสีเสร็จ สียังไม่แห้งนะครับ บางท่านนะครับ อาจจะอยากรู้ราคานะครับ ก็แจ้งราคานะครับณ หลังนี้นะครับ ถ้าเป็น standard ตัวบ้านเลยนะครับ สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีชานระเบียงด้านข้าง ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่น บาทนะครับ นี่คือแท่นบันไดที่ขึ้นบนบ้านนะครับ อ่า ก็ตามปกตินะครับ บ้านเราที่ทุกหลังนะครับ เราจะมีทำการฝังนะครับ เสาปูนนะครับ ก็เพื่อความแข็งแรงของตัวบ้านนะครับ แล้วก็ป้องกันปลวกในส่วนระดับหนึ่งนะครับ ก็แนะนำคุณลูกค้านะครับทำคานรัดเสานะครับ แล้วก็เทพื้นนะครับ นั่นก็คือจะได้ความแข็งแรงแล้วก็มัดแน่นหนาถาวรเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้และหลังนี้ก็ขอบคุณนะครับ คุณลูกค้าแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทางเพจโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับ หรือทาง YouTube นะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ คลิปนี้หลังนี้ก็ ฝากผลงานด้วยนะ